สวัสดีวันนี้คลิปยาวเฟิร์สริวกกภูมิใจเสนอ เช่นเคยขบวนรถไฟเฉลิมพระเกียรติ วันราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช่นเคยครับรถไฟจากกรุงเทพไป ที่ ฉะเชิงเทรา มาแล้วครับ ขบวนใสๆ ใสไหลแท้ๆ ผมจะนั่งรออยู่ตรงนี้นะ หมายเลขเดิมครับแปดสองสี่งวดนี้ใครจะเล่นก็เล่น ใครไม่เล่นก็อยู่เฉยๆ เพราะทุกตัวเลขมีคุณค่าอย่าทำลาย โอเคครับ เดินไปดูได้ไหม แต่ไม่เป็นไรนั่งตรงนี้ดีกว่า โอเคครับมือนิ่ง นี่ครับ ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปคู่กับรถไฟ นะเพราะว่าปีหนึ่งอะเต็มที่ สองครั้งเต็มที่สามครั้งเอา เต็มที่สามครั้งที่จะวิ่งผ่าน ทางสายตะวันออกนี้นะครับ นี่ก็มาจากหัวลำโพงมุ่งหน้าถนนรถไฟทางรถไฟรางรถไฟสายนี้จะไปสุดที่นู่นเลยนะครับเข้าเขมรไปเลยนะ แต่อย่างว่าครับช่วงนี้ไทยกับเขมรมีปัญหารถ นี่เป็นรถพิเศษนะครับ ก็วิ่งแค่ จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับเดี๋ยวกลับขากลับก็ประมาณห้าโมงเย็นนะครับ ท่านไหนที่สนใจอยากจะถ่ายรูปกับรถไฟหัวจักรไอน้ำ ห้าโมงเย็นมาได้เลยครับสถานีรถไฟหัวหมาก แล้วก็ลดหลั่นกันไปตามแต่ละสถานีนะครับประมาณห้าโมงเย็นจะถึงที่หัวหมากนะครับ ผมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูว่าแรงดันไอน้ำแรงขนาดไหน นี่ครับเห็นไหม ปูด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 เลยนี่ ผู้คนก็เขาก็รู้กันครับว่า ทุกวันสำคัญ จะวิ่งผ่านตอนนี้ พลขับก็เช็คหัวจักรไอนงไอน้ำเรียบร้อย รับคนที่จองตั๋ว ที่สถานีนี้ขึ้นเรียบร้อย ก็จะออกแล้วครับ ทางที่จะไปก็ นู่น อะไรไปหัวหมาก โอเคครับเดี๋ยวก็จะวิ่งผ่านผมตรงนี้ครับผมนั่งห่างจาก จากนั้นมาเนี่ยประมาณห้าเมตรแต่ก็โอเค ระยะทำการ เครื่องยิงหัวระเบิด จากไอน้ำ ผมจะปล่อยคลิปยาวๆไปเลยนะครับ ไม่มีตัดต่อ รถจะออกแล้วเอาเด็กๆถอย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 อ่าโอเค เดี๋ยวเขาก็จะว่าผมผมขอขยับอีกนิดนึง รถไฟออกตัวแล้ว หมายเลขประจำรถ สองแปดสี่ ผู้ภาคอาจจะภาคมั่วๆรั่วๆไปหน่อยแต่รถไฟของจริง นำเข้าจากยุโรป สมัยรห้า นี่ครับ นี่ครับของแท้ครับ นี่ดูสิครับดูสิครับดูสิครับนี่ จริงๆเลย ไปแล้ว นู่น นี่ครับ ไปแล้ว หนึ่งสองสามสี่โบกี้ที่สี่ฉะเชิงเทรา โบกี้ที่ห้าฉะเชิงเทรา อันนี้เป็นตู้แอร์ครับที่ที่หก โบกี้ที่เจ็ดเป็นตู้แอร์ครับผม โบกี้ที่แปดเป็นตู้แอร์ครับผม โบกี้ที่เก้าเป็นตู้แอร์ครับผมเจอกันห้าโมงเย็น ผม Bank Riverkok สวัสดีครับ